เรือใบ Story ขอนำเสนอ แข้ง City พร้อมลุยทีมชาติ เรามาเช็คชื่อกันหน่อย มาเริ่มกันที่ทัพสิงโตคำรามของกุนซือเกร็ตเซาเกต ที่เรียกใช้งานราฮิมสเตอร์ลิง คายวอลเกอร์ ฟิลโฟเดน และจอห์นสโตน โดยเฉพาะจอห์นสโตนกับการคัมแบ็กสู่ทีมชาติอีกครั้งของเจ้าตัวในรอบเกือบ 2 ปีเลยทีเดียว ครั้งสุดท้ายที่เขาติดทีมชาตินั้น ต้องย้อนไปถึงเดือนพฤศจิกายนปี 2019 ก่อนหน้านี้จอห์นสโตนคือหนึ่งในแข้งหลักพาทีมคว้าอันดับที่ 4 ในฟุตบอลโลกปี 2018 เขารับใช้ทีมชาติไป 39 นัดทำได้ 2 ประตู ส่วนปีกอัลโปโลอย่างราฮิมสเตอร์ลิงคือหนึ่งในแข้งซีเนียร์ชุดปัจจุบัน ลงเล่นไป 53 นัด ยิงไป 13 ประตูกับ 21 แอสซิสต์ เช่นเดียวกับคายวอลเกอร์รับใช้ทีมชาติไป 53 นัด ทำได้ 7 แอสซิสต์ ส่วนน้องเล็กอย่างฟิลโฟเดน แม้เพิ่งออกสตาร์ทกับทีมชาติได้เพียงแค่ 3 นัด แต่กลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถทำได้ถึง 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์สำหรับทีมชาติอังกฤษนั้นอยู่ในกลุ่ม I พวกเขามีคิวดวลกับซานมาริโน อาเบเนีย และโปแลนด์ ข้ามมาที่แชมป์ยูโรและแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกสมัยล่าสุดอย่างโปรตุเกส มี 3 สตาร์จากเรือใบสีฟ้า ประกอบไปด้วยรูเบน ดิอาร์ต แบรนาโด ซิวา และเจาคันเซโล พาเหรดกันติดทีมชาติอย่างต่อเนื่องสำหรับผลงานของ 3 คนกับทีมชาตินั้นแบรนาโด ซิวา ลงเล่นให้กับทีมชาติไป 51 นัด ซัดไป 7 ลูก แอสซิสต์อีก 17 ส่วนรูเบน ดิอาร์ตและชูเอาคันเซโล ต่างลงเล่นให้ทีมในบ้านเกิดไป 24 และ 23 เกม และยิงได้คนละ 2 ลูก ทีมไฟทองโปรตุเกสอยู่ในกลุ่ม A และมีโปรแกรมจะต้องเจอกับอาเซอร์ไบจาน เซอร์เบีย และลักเซมเบิร์ก มาที่ทัพกระทิงดุของหลุยส์เอนริเก้ได้เรียกใช้บริการ 3 ดาวรุ่งจาก City นำทีมโดยโรดรี โรดิโกที่ลงเล่นกับสเปนไป 17 นัดทำได้ 1 ประตู เฟอร์รัน ตอเรสคือหนึ่งในแข้งดาวรุ่งยุโรปที่มีผลงานสุดไฉไลกับทีมชาติ เขาทำไป 4 ประตูจาก 7 นัด และกองหลังฟอร์มสดอย่างเอริก กาเซียที่รับใช้ทีมชาติไป 4 เกม สำหรับทีมชาติสเปนนั้นถูกจัดอยู่ในกลุ่ม B และจะมีคิวดวลกับทีมชาติกรีซ จอร์เจีย และคอซอวอ มาถึงสตาร์เบอร์หนึ่งประจำทีมเรือใบอย่างเควินเดอบรอยมีโปรแกรมลงช่วยทีมชาติเบลเยียม ซึ่งทีมปีศาจแดงยุโรปอยู่ในกลุ่ม E ต้องเจอกับทีมชาติเวลส์สาธารณรัฐเช็ก และเบลารุส ผลงานส่วนตัวในทีมชาติของ KDB นั้น เขาทำไป 20 ประตูกับ 37 แอสซิสต์จากการลงเล่น 78 เกม ส่วนทีมชาติเยอรมนีของอิลคายกุนโดกันนั้น ประจำอยู่ในกลุ่ม J มีคิวที่เจอกับไอซ์แลนด์ โรมาเนีย และมาซิโดเนีย ผลงานส่วนตัวของมิดฟิลด์อินซีเหล็กนั้น ลงเล่น 42 เกม ทำไป 8 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ ปิดท้ายโซนยุโรปกับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกกับทีมชาติยูเครนของเขา ซึ่งอยู่ในกลุ่ม D เจอของแข็งเลยทีเดียว พวกเขาต้องดวลกับตราไก่ฝรั่งเศส ฟินแลนด์ และคาซัคสถาน ผลงานส่วนตัวของซินเชนโกนั้น 5 ประตูกับ1แอสซิสต์จาก 35 เกม ส่วนนักเตะอีก 2 คนที่อยู่โซนนอก EU นั้น มีริยาดมาเรส ที่มีคิวช่วยแอลจีเรียเผชิญหน้ากับบอตสวานาในแอฟริกาเนชั่นคัพ และในประตูอย่างแซคสตีเฟนนำทีมชาติสหรัฐอเมริกา อุ่นเครื่องกับจาเมกาและไอร์แลนด์เหนือ สำหรับช่วงเบรกทีมชาตินี้ สาวกซิตี้เซนมีเวลาได้ผ่อนคลายอารมณ์ ลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับนักเตะเรือใบ มีผลงานที่ดีในทีมชาติ และรอการกลับมาของพวกเขาที่เอติฮัดสเตเดียม